เออเออ เออเอามึงเอาเอาเออ เออเอา เอา เอาเอาเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยปั๊มด้ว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 ย เออเอาเลยเอาเลยเอาเลยเออเออ
พื้นที่เขาหน่อยพื้นที่เขาหน่อย
ใส่กรอบไหมใส่กรอบไหมใส่กรอบไหม ตีตี
พี่ตียืนกลางเลยครับพี่ตีพี่ตียืนกลาง
เอาดิเอาดิเอาดิ
เออพี่ตี
ใครเปิดโตไหมครับเปิดโตไหม
กอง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 อะไรอย่างเงี้ยเออ
ตรงกาวเกาะใช้หมดเอ้ยมีเกาะกันทั้งคู่ใช่ไหมครับต้องถามก่อนเป็นประชาชนมีเกาะทั้งคู่คุณ
มีมีเกาะใช่ไหมครับมีเกาะใช่ไหมครับ มีเกาะมียาเนาะ
พักหน่อยนะครับป้าตี
ขอยาหน่อยได้ไหมคะ
ยา
ยายา
เมียเมียขอแต่ขอเกาะแต่ขอเกาะอ่ะ
เกาะเกาะไม่มีครับยังเป็นชนชนเหมือนกัน
อาตีตีก็ต้องให้เขาเลยนะเราอย่าไปช่วยเขานะเนี้ยเราจะไปให้เกาะให้อะไรเขาไม่ได้นะเขาต้องวัดเชิงกันอ่ะ
ก็ถามเฉยว่าเขามีเกาะไหม
ไม่พี่ตีครับพี่ตีอย่างนี้กี่
ไอ้ยาพี่ไม่มีว่ะ
เอ้ยทักมาเนี่ย
เอ้ยใครมียายาเขาหน่อยใครมีเกาะเอาเกาะแดงเขาหน่อยครับ
วินดีกว่าสามในห้าสามในห้าดีกว่าใช้สามในห้า
ไม่ไม่แต่พี่ตีถามเขาว่าเขาแบบเขาโอเคหรือเปล่าสามในห้า
ไม่เขาเขาเขามีของไม่พอด้วยซ้ำเนี่ย
เออใช่ใช่
ถ้าถ้าถ้าฟังก่อนนะถ้าคนกองเชียร์อยากอยากจะเชียร์จริงแล้วอยากจะเดิมพันจริงๆอ่ะต้องเป็นคน support ของให้เขาเล่นครบนะ
ไม่ไม่ไม่
เดิมพันได้นะ
อาตี ตีตีฟังผมนะผม support เองของเคลียร์ผมขอขอของผมเอง ผม support ให้
อ่ะโอเคอ่ะได้ support
ดู
แล้วจูโฮเปิดครับ
เออจูเอาเอา เอาเกาะแล้วก็เอายา
ฝั่งนี้ห้าหมื่นอาตี ฝั่งฝั่งเสื้อน้ำเสื้อน้ำเงินเนี่ยห้าหมื่นนาที
ฝั่งแต่ฝั่งเสื้อน้ำเงินขอขออันนี้นะอัวอัวขอต่อต่อหนึ่ง win นะ เขามีต่อนะเพราะเขาโหดไงเขาโหดไง
รู้ได้ไงว่าเขาโหดอ่ะเลี้ยนเลยไปเหลี่ยมกรรมการเลย
อ่ะอันนี้เริ่มเรียน
ผมว่ามันก็สูสี
ผมว่าอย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 ่ามีเดิมพันเลยครับอย่ามีเดิมพันเลยครับ
ไม่ต้องมีดีกว่าเดิมพันไม่ต้องดีกว่า
มีนะครับ
อ่ะไม่ต้องมีเดิมพันก็ได้เขาเคลียร์กันเลย
เอา
เอาเคลียร์ไปเลยอ่ะจบ
อันนี้แบบ
อาศักดิ์ศรีอาศักดิ์ศรีของเขาอ่ะเราเราเราอยากเอาศักดิ์ศรีของคนมา
เออใช่ยาศักดิ์ศรีมาเล่นเลยดีกว่าเออ ใช่เราให้ยาให้เกาะเขาไปยัง
หนึ่งหกหกห้าแล้วก็
โอเค
อย่าอย่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับใจเย็นใจเย็น
มาคุณก็ไปไอจูโฮก็ไปนี่ดิ
แป๊บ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 นึงครับแป๊บนึงแป๊บนึง
ได้ครับเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นคุณบอกได้บอกได้
พี่เปาสวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับสวัสดีครับไอ้เป๊ปเหรอ
ใช่ครับพี่ผมเอง
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
ฝั่งฝั่งน้ำเงินโอเค
เล่นเล่นไม่ใส่เกาะหรือเปล่าครับเล่นไม่ใส่เกาะหรือเปล่า
ใส่เกาะเขาใส่เกาะไปแล้วใส่เกาะไปแล้ว
ปากฉลาม
ใส่เกาะ
ครับใส่เกาะ
เปาพี่เปาให้น้ำไก่หน่อยพี่
มีเกาะหมดมันเกาะแดงมันก็มีคนละแค่ห้า
ไม่เขาเป็นผู้หญิงอย่าลืมเขาเป็นผู้หญิง
เออ
เขามีเอออย่าไปฝืนไม่ต้องบอกอันนี้เขาจะใส่เขาอันนี้เลยปล่อยเขาเลย
โอเคครับพี่ตอนนี้ได้เวลาพี่เลี้ยงออกแล้วครับพี่
เออคุณตีครับแล้วแล้วแล้วสามในห้าหรือว่ายังไงครับ
ฝั่งนู้นนะครับ
สามในห้าสามในห้าผมบอกแล้วสาม
เอาสามในห้าโอเคครับ
อ่าฟังฟังฟังผมฟังผมนะครับฟังผมนะครับใครที่ชนะ
เออ
ต้องชนะแล้ว
สามสามสามในห้านะสามในห้านะสามในห้านะใส่ก่อนนะโอเคครับโอเคครับ
ฟังเน้น
สามในห้า
โอเค
นี่นี่
เน้นหลบเน้นหลบเน้นหลบ
เคเคจบ
สามในห้าขอไปแทงได้ป่ะจะไปแทงโต๊ะได้ป่ะ
สามในห้าสามในห้า
ไม่มีตังค์ใครใคร
ใครนำอยู่ก็สี่หนึ่งสี่หนึ่งสามสองอะไรก็จบแต่จะดิวไหมก็อีกเรื่องหนึ่งโอเคไหมบอกนะบอกกติกาเป็นสากลนะฮะก็ใช่ไง
อันนี้อันนี้ต้อง buff buff ด้วยไหมครับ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 
buff ได้ครับ buff ได้เลย
buff ได้ฮะ buff ได้ฮะ
เอางี้ดีกว่า
buff buff เต็มระบบเลยครับเดี๋ยวห้านาทีฮะ
เน้นแทง
ครับผม
การปิดไฟประเทศแล้วนะฮะ
พี่ติ
ไม่ก็เรื่องของเขาดิเรื่องของเขาเลย
พี่ติครับฝั่งผมพร้อมแล้วนะครับ
ฝั่งนี้เขายังไม่พร้อมครับฝั่งนี้เขายังไม่พร้อมเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าสาม win เลยสามใครถึงสามก่อนคนนั้นชนะมันเร็วต้องเร่งหน่อยเพราะว่ามันจะรีละมันจะรีละมันจะรีละ
โอเค
อันนี้อันนี้สาม win นะใครถึงสามชนะเลยนะใครถึงสามชนะเลยนะอ่ะมามาผู้หญิงพร้อมนะปล่อยจุกออกเลยออกเลยญาติญาติออกเลยครับนักนักนักให้มวยครับไอติวไอติวเทรนเนอร์ออกเลยครับออกเลยถึงผู้หญิงเดินเข้ามาครับผู้หญิงหัวขาวมานี่ครับ
ได้ไหมครับ
ผู้หญิงนี่ครับอ่าผู้หญิง
อ่าจะรีแล้วจะรีแล้วฮะเต็มที่ไปเลยฮะเอาเลยฮะ
เอาพื้นที่นะ
ขอขอ buff ด้วยนะขอ buff ด้วยนะขอ buff หนักๆนะ buff buff หนักๆเลยนะ buff หนักๆเลยนะ
แต่เขาไปตีคุณก็ต้องหลบนะหลบไปเขานะอย่าไปนัว
อ่าอ่าคุณตีออกมาคุณตีออกมาฮะคุณตี
สาม
สามสองหนึ่งเอาเลยฮะเอาแล้วจังหวะนี้โอ้โหโอ้ยยังไงยังไงยังไงโอ้ยโอ้ยยังไงยังไงแทงยาวไปโอ้เอาแทงยาวไปเอาเอายังไงสวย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 เออเอาเอ้ยโอ้ยเออเอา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 นี่ก็ดีฮะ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 ปั๊มยาฮะอีกสี่นาทีฮะ
ไปไปนู่นไปนู่นไปกว้าง
ยังไงต่อฮะโอ้แทงไม่ตรงฮะ
โอ้โหภาพไม่ตรงตรงนี้
ภาพไม่ตรงหรือว่าทิ้งแยกยังไม่โดนโอ้โหเข้าไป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 
เออ
เออเซแล้วเซแล้วเอออันนี้พี่อันนี้พี่อันนี้พี่เอาเออเอาเออเอาเอาเออเอาเกวุฒเอาเอาเกวุฒเอาเกวุฒเอาไปเกวุฒคืออะไรเกวุฒคืออะไรเอาต่อดิต่อดิ
กติกามันไม่มีนี่เอาเอา
ไม่ไม่เซเอาเอาเอาเซตั้งหลายเทื่อแล้วมันปีมันบอกอนิเมะล่ะเอาเขามุดลมด้วยเฮ้ยอนิเมะอนิเมะเอาเอาเอามุดเนี่ยโอ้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 ยเอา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 แทงยาวไปแทงยาวไปแทงยาวไปเออเออเออเอามึงเอาเอาเออเออเอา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 โอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยปั๊มด้ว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 ย
ตึงจัด
บัฟได้ครับ
ไม่เป็นไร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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ปั๊มเขาทำไมเรา ไปบ้า
เข้าใจปะวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้จัวไอ้จัว
ไม่เกี่ยวนะผมไม่ได้บัฟไม่ด่าเขาไหม
ต่อแล้วต่อเลยฮะต่อเลยฮะ
ไอ้คนที่ไม่เกี่ยว
โอ้โห
ไอ้คนไม่เกี่ยวให้ผู้หญิงเขาด่าอย่างเดียวไอ้สัตว์มึงบ้ามึงด่าผู้หญิงมึงเก่งจังเลยนะเก่งแน่
ไอ้เหี้ยจุกกับตัวดีเลยสัตว์ไอ้เหี้ยจุกอ่ะ
มันนี่ไม่ได้ยาไม่มี
ได้ครับหลังลีหลังลี
อ่าหลังลีได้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 
ห้าวินเลย
จบยากไวสัตว์
ผมโดนด่ามันกว่าแก๊งดีกันอีกมันกว่าแก๊งดีกันอีก
แน่เลย
ผู้หญิงนี่เจอ
ใครบัฟผู้หญิงอ่ะใครบัฟผู้หญิงอ่ะผู้หญิงอ่ะ
ใครบัฟผู้หญิงไอ้เหี้ยจุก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 ไอ้
สัตว์พี่จุกด่าเมื่อกี้พี่จุกด่าพี่จุกด่าพี่จุกตัวด่าเลยพี่จุกด่า
ไอ้เหี้ยจุกกับตัวเหี้ยเลยคนที่ยืนอยู่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยจุกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ผู้หญิงไอ้เหี้ยโอ้
ผู้หญิงวะเนี่ย
แม่งเอ้ยเหี้ยเด็กเหี้ย
ไอ้สัตว์หลังเรียหลังเรียหลังเรีย
อ่าหลังลีฮะหลังลีเอาต่อฮะโอ้โหมันจริงๆเลยฮะ
มาเชียร์ต่อครับผม
ครับผม
เวทีมวยชั่วคราวนะเวทีมวยชั่วคราวถ่ายทอดสดจากลุมพินีนะเวทีมวยชั่วคราวนะผม
ใครพาคนแก่มาเดินนี้วะเนี่ย
กูจะได้ดูว่าตำรวจน้ำไอ้สัตว์
ใครพาคนแก่มาเดินแถวนี้เนี่ย
ฮะ
โคตรมันอ่ะ
ตำรวจน้ำ
โคตร
เหี้ยมันมันชิบหาย
ใครพาคนแก่มาเดินแถวนี้
มันกับผู้ชายตีกันอีกอ่ะมันกว่าเยอะ
ใครพาคนแก่มาเดินแถวนี้เนี่ย
ไอ้เหี้ย
จืด
เจอได้นะ
ดูได้ดูได้ดูได้
เล่าให้พี่ฟังหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ใช่
ดูวงนัวอยู่ตอนนี้ใส่นัว
โอ้โหเจ็บคอเลยสัตว์เอากูเจ็บคอเลย
ไอ้
จุกมันบาฟ
ไอ้จีบสาวแล้วเขามาตีกัน
ไอ้เหี้ยจุกกับตัวบัฟเลยสัตว์
อะไรกูยังไม่ได้พูด
เออไอ้เหี้ยจุกอ่ะ
เขาเข้ามากัน
งดบัฟด้วยครับงดบัฟงดใช้เสียงด้วยครับใจเย็นครับ
จีบสาวแล้วก็ให้เขามาตีกันแบบนิสัยเป็นที่เป็นทั้งไอซีทั้งโอซีเลยนะนี่
อันนี้มึงหรือเปล่าเนี่ย
ต้อง train ต้องต้องโดน train
เบลพี่เบล
ว่า
ไปไหนล่ะ
เฮ้ยมึงเงินทุนกูยังอยู่ครบปะเนี่ย
โดนไปห้าล้านแบบแบบไม่ได้
อะไรคืนนี้เอาคืนนะ
โดนไปทั้งหมดหกล้านนะเนี่ยหกล้าน
เอาคืน
ตกลงเขาทะเลาะอะไรกันนะผมฟังอยู่ครึ่งชั่วโมงไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ผมผมไม่รู้เรื่องพี่ผมดูผมผมใส่ไฟอย่างเดียวเลยพี่มันชิบหาย
เคยได้เคยได้
เออ
เปิดต่อเปิดต่อ
สรุปเขามีเรื่องอะไรกันพี่ชาย
กูไม่รู้แต่กูยุให้แทงกันโคตรมัน
ดีนะครับพี่สวัสดีครับ
เหี้ยโคตรมัน
เขาขี้กันมันมากเลย
แต่ว่าสิ่งที่เราเป็นตรงเนี้ยคือเขาเข้าใจเราผิดเขาไม่คิดจะถามเราเลยเขาไม่เลือก
อ่านี่คุณก็พิสูจน์ให้เขาเหมือนกันอ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าใจครับเข้าใจ
เขาใช้ความรุนแรงอ่าอ่า
อ่า
แต่ลืมเราก็ใช้ความรุนแรงเหมือนกัน
เราไม่ผิดที่เขาด้วย
อ่า
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้เดี๋ยวแก้เดี๋ยวแก้หลังรีหลังรีหลังรีเออ เฮีย โคตรมัวเลยสัตว์โคตรมันโคตรมันโคตรเหวอเลยเฮีย มันจัด มันจัด เฮียตอนแรกจะไปแล้วไอสัตว์กูขอดูก่อนละกันไอ้เฮียว่ามันมันจริงหรือเปล่าไอสัตว์ เฮียมันเฮีย
ไม่ศักดิ์ศรี
แล้วมึงฟื้นฟื้นได้ไงอ่ะ
คุณไม่เข้าใจเลยผมไม่เข้าใจผมแล้ว
มาจาก
เอ้ยเรื่องของมัน
ซาตาน
เออคุณผู้หญิงไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจมามาคุณมา
พอพอพอจบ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 พอ
ไอ้ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลยมาคุณผู้หญิงมายืนตรงนี้
เฮียดีกว่าพี่ดูทรงละไม่งั้นของหายหมดตัวแน่ว่ะดูทรงแล้วเนี่ย
มากเกินไปสู้ๆก็พอ
คนมันเยอะอะคุณ
เออไม่เป็นไรเข้าใจก็คนมันเยอะทำไง
คนมาเชียร์เราคนมาเชียร์เรา
ได้อะ เขาก็คนเยอะเหมือนกันเขาเยอะเหมือนกัน
เขา เขาไม่ได้เชียร์เราครับ
เขาเชียร์เชียร์คุณ
ใช่เขาเชียร์เขา
เอาง่ายต่อใครไม่มีเชียร์คุณอ่ะ
แต่ว่า
ผมเชียร์คุณเอง
เขาอยากเขาอยากจะชนะก็ไม่เป็นไรครับนี่จะแพ้จะ
ไม่คุณก็สู้เออนั่นแหละมัน
เออ
ผมบอกแล้วไงว่าเชียร์ตรงเนี้ยสู้ตรงเนี้ยไม่จบนะไม่ใช่ว่าจบนะตรงนี้ไม่จบนะ
เออ
ส่วนหนึ่งของการต่อสู้ของคุณนะ
ใช่แค่เริ่มต้นแค่เริ่มต้น
แบบมีศักดิ์ศรีเท่ากัน
ยาขาดเท่าไหร่ยาขาดเท่าไหร่
ถ้าแพ้ชนะ
มามามาครับมา
ศักดิ์ศรีมันก็เรื่องของเขาครับนี่แพ้แพ้
มาไม่เป็นไรมายังไงก็ต้องดวลยังไงก็ต้องดวล
อ่าไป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 
อย่าเพิ่งเปิดกันไป
มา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 ออกเลยออกเลยมาออกเลยออกเลยมา
เริ่มแล้วจะเริ่มแล้วออกเลยออกเลย
ออกเลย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 อ่ะ
ครับผม
ใช่นะครับออกเลยนะครับ
ใช่มาหรือว่าเรียมา
ครับยังจริงจังความสัมพันธ์
ฟังหมวกขาวนำไปแล้วหนึ่งศูนย์นะครับฟังหมวกขาว
ตีบอกด้วยนะว่าถ้าถ้าสมมติว่าเขาเขาลำกันไปอ่ะเดี๋ยวก็ให้ให้วงออกด้วย
ออกเลยครับอย่าอย่าใกล้พื้นที่ครับออกเลยครับ
แต่แค่เราปากเหม็นเหมือนเดิม
โยโฮเปิดแทงปะเนี่ยเปิดแทงปะเนี่ย
พร้อมแล้วราวที่สองนะครับนับสาม
มีใครแทงไหม
เฮ้ยนี่ใครวะเนี่ย
ไปแล้วครับจังหวะนี้
มันไม่ใช่ติดยาก่อน
จังหวะนี้แล้วบูดไปแล้วแทงสวยลอยหลบได้ด้วยแต่สวนไม่ได้ตลบก่อนเฮ้ยเฮ้ยตลอย
ซ้ำ
โอ้ยโดนแทงเออ
โอ้ยสวย
เฮ้ยอนิเมะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
รัวจัด
เฮ้ย
เฮ้ยรัว
เฮ้ย
เฮ้ยรัว
เฮ้ย
รัว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหลบได้เฮ้ย
สวนไม่ได้
เฮ้ย
ไม่ได้เอาเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ย
อันนี้เกาะหมดหรือเปล่าครับเนี่ยหรือใส่เกาะไม่ทัน
ไม่เขาน่าจะเขาน่าจะปั๊มยาจังหวะที่เขายืนอยู่
เขาน่าจะไม่
ผมว่าเขาน่าจะ
ยอมแพ้
เพราะไม่พอไม่พอมันปั๊มแล้วมันสตันไม่ไม่ยอมแพ้นะเขาสู้นะตะกี้เขาจะชนะอยู่แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
ได้แทงก่อนสี่เลยนะ
แทงก่อนสี่ครั้งเลยเมื่อกี้
เดียวนิดเดียว
อันนี้
นิดเดียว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 
อติครับอันนี้ยังสามวินอยู่หรือเปล่าอติแจ้งแจ้ง
ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้อันนี้บอกไปแล้วนะครับว่าถ้าเริ่มหลักลีเนี่ยเริ่มหลักลีเนี่ยเอาเอาห้าแต้มนะฮะ
ห้าวินใช่ไหม
ห้าห้าแต้มใช่ใช่เราอยากให้เคลียร์ไปฮะ ห้า win นะครับใครถึงห้าก่อนชนะนะ
เอออาติ
ใครถึงห้าก่อนชนะนะ
เขาบอกว่าหลังรีให้เป็น
ใครถึงห้าก่อนชนะนะ ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเอาแค่ห้าเอาห้าเลยเอาห้าเลย
โอ้โหลูกอย่างนี้ลูกทีมผม
ไม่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 มีเหนื่อยไม่มีเหนื่อยไม่ตกไม่ตกไม่ตก
ไม่ของมี
เขาบอกไปแล้วว่า
ไอ้อาติถามเลยว่า
พูดก่อน รีไปแล้วเขาได้ยินไปแล้วเขาของมีเยอะไอ้จวนมันบอกแล้ว
อาติถามเลยว่าของเขามีหรือเปล่าของเขาขาดหรือเปล่า
ไอ้จู มันบอก มีมีเสียให้อยู่
โอเค
เอาให้ฝั่งหนึ่งด้วยได้ไหมผมเริ่มจนละ
ให้ให้ดิให้ได้ดิ
ให้สองฝั่ง
เขา support ไง ให้สองฝั่งเลย
เลยครับ
ให้สองฝั่งสองฝั่ง
แล้วกูมีของหน่อยนะแม่
เขาลืม
อ่าโอเคครับผมน่ะเห็นไหมไม่งั้นชนะไปแล้วมา win ที่สามมา
ครับ
อ๋อลืมปัดเกาะลืมใส่เกาะ
ฟังหมวก
อ๋อลืมใส่เกาะแน่เลย
อะไรนะ
ถ้าพร้อมแล้วรับสามสองหนึ่งเริ่ม
เมื่อกี้เขาลืมเอายา
หยิบวุธไปดิครับคุณหยิบอาวุธดิคุณหัวจะพู
กับเกาะ ใส่ช่อง
อ๋อ
หยิบอาวุธดิเออไป
เฮ้ย
เอ้
เฮ้ย
เออสวนไปแล้ว
เฮ้ย
สวนไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยสวนไปแล้ว
เฮ้ย
หลบหลบเฮ้ยหลบ
นี่หว่า
เฮ้ย
ลำว่ะ
เฮ้ย
คลาสสิกจัดเลย
นี่แหละคลาสสิกที่เราต้องการนี่แหละไม่มีลำคลาสสิกที่เราต้องการคลาสสิกที่เราต้องการคลาสสิกที่เราต้องการ
เฮ้ย
มัวล
เฮ้ยหลบหลบนิดนึง
เฮ้ย
หลบนิดนึงอย่าเพิ่งรีบ
ำจังหวะ
อย่าเพิ่งรีบ
นัวจัด
หลบนิดนึง
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยใส่เกาะโอ้โหโอ้ยเกือบตายเกือบตายทั้งคู่เกือบตายทั้งคู่เกือบตายทั้งคู่ดึงสวย
โอ้โหตัวไหล
อนิเมะ
โอ้ยอีโม
เฮ้ยตัวไหลเอ้ย
อนิโมโอเค
ยังไง
หลบ
ยังไง
อนิโมเมชั่นหลบนิดนึงหลบสไลด์มาแทง
ได้อยู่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 
อนิเมชั่นไอ้ไม่โดน
ลุ้น
นิดนึงมานิดนึงมันหมุนมันหมุน
เฮ้ย เฮ้ย
หมุนได้หลบ
เฮ้ย
หลบ
เฮ้ยสวย แทงยาว
อูโนเซนเซ
เฮ้ย
อูโนเซนเซอูโนเซนเซ
เฮ้ยเฮ้ย
อูโนเซนเซ
โดน
เฮ้ย
โดนรัว
เฮ้ยงัดงัดเอ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
มันไม่งัดไม่ได้
เฮ้ย
งัดไม่ได้ เอา
โอ้ยเฮียว่าจัด
น้ำเงิน
สาม
ลำจัด
ศูนย์
น้ำเงินลำจัด
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
น้ำเงินลำมาก
โอ้ยจะชนะอยู่แล้ว จะชนะอยู่แล้ว
จะชนะอยู่
เกือบตั้งสองตั้งสองตั้งสองแล้วนะ
แล้ว
ผมคิดว่าจะคลาสสิกอย่างเดียว มีลำติดมาด้วยครับเนี่ย
อื้อหือ
ครับเช็คเขาไว้หน่อยฮะ
อันนี้กี่วินพี่
เคลียร์ด้วยครับเคลียร์ด้วยครับ
พี่อาติครับผมคิดว่าจะมีจะมีคลาสสิกอย่างเดียว
มีของ มีของ
อันนี้มีลำติดปลายนวมมานิดนึงนะครับเนี่ย
ของหมดแล้วครับ
แม่
เคลียร์ของนักกีฬาด้วยครับเคลียร์ของนักกีฬาด้วยครับ
กองหมด
เติมของเติมเกาะ
ของยังได้
เติมเกาะเติมอะไรให้ด้วยครับเติม
จะจบยังอ่ะ
ห้า win ครับใครถึงห้าก่อนใครถึงห้าก่อนใครถึงห้าก่อน
ได้ปล่อยวิน
ใครอ่ะ
ไม่ต้องปล่อยแล้วเต็ม
สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ
ที่นะจะ ชนะอยู่แล้วนะ
เต็มที่นะคุณเต็มที่นะคุณจะปล่อยนะเออคุณจะปล่อยนะ
ชนะ อยู่แล้ว ไหวไหวไหว
เออ
ทำอ่ะ
เออ เล่นเอาแค่ว่าเหมือนที่เราเคยซ้อมกันมาเคยเล่นกันมา
เออ
เหมือนครั้งในอดีต
ว่าไงว่าไง
เออ
พี่พี่เชียร์ผิดฝั่งนะคนคนขายของก็พี่นะ
อ๋อ
แทงก็
ไม่กูแค่บอกเฉยๆเขาเต็มเต็มที่
โอ้สู้ๆพี่ไม่บอกให้คนนี้สู้ๆเลยอันนี้คนขายของให้พี่นะเนี่ยเอาตังค์ให้พี่นะเนี่ย
จริง พี่เปาแล้วเลิกกัน
อะไร
แหละ
โอเค
อะไรโกรธอะไรพี่ พี่ก็เชียร์ทั้งคู่แหละ อะไร
ถ้ากาชารอบนี้ ถ้ากาชารอบนี้ขาย
โอเค
เออ
โอเค
ขายของเองนะงอน
โอเค พี่ผิดเองอ่ะ พี่แค่ชมเฉยๆอ่ะ พี่ก็เชียร์ทุกแก๊งอะ
สู้ๆนะครับ
เออ พี่ก็บอกสู้ๆทุกคนอ่ะ โอ้ กูผิดอีก กูผิดอีกไอ้เหี้ย เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ตีบอกเลย
มาครับมาหยิบอาวุธขึ้นมาหยิบอาวุธขึ้นมา
เหี้ย
มึงครับหยิบอาวุธมา
เอาละฮะจังหวะ
ครับ
วัดบางเจ้ก๊อต
กูสวยกูเกี่ยวเหี้ยอะไร กูแค่เชียร์เฉยๆสัตว์เหี้ยยังไงต่อฮะ
มาพร้อมนะครับพร้อมนะ วินราวที่สี่ครับราวที่สี่
เช็คเกาะเช็คอะไรเรียบร้อยนะครับ
เอายาใส่ช่องด้วยนะครับ
เอายาใส่ช่องเช็คกงเช็คเกาะนะ
ถ้าพร้อมแล้วนับสามสองหนึ่งเริ่ม
มาแล้ว
ว้าวปีที่สี่อ่ะ โอ้ซายมาสวยโอ้ย
หลบหลบ
โอ้ย
ดึงดึง
โอ้ย
ดึงดึง
โอ้ย
เอ้ยสวน
เฮ้ย
สวน
เฮ้ยสวยเฮ้ย เฮ้ย
หลบนิดนึง
เฮ้ยแทงหน่วง
ได้สวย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 
เอาดี
สวยเป็นน้ำเงินเป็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 นต่อครับ ตอนนี้
น้ำเงินเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองจังหวะนี้ยังไงหลบอยู่หลบหลบอยู่นิดนึงหลบนิดนึงหลบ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 
ครับลงครับอย่ายืนในสนาม
ลงข้างล่างลงข้างล่างอุ้ยเออโอเคสวยอ่ะอันนี้พยายามมาปั๊มยาใส่เกาะได้อยู่
อันนี้คลาสสิกกันล้วนๆแล้วครับ
อุ้ย
จังหวะ
อุ้ย
เออ
สวย
เอา
โอ้ย
ยังไง
เฮ้ย
โอ้ย
น้ำเงิน
โอ้ย
โอ้โหน้ำเงินแทง
โอ้ย
สวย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 พยายามดึงพื้นที่เยอะพื้นที่มีกว้างฮะพื้นที่กว้างพอปั๊มยาปั๊มยาเติมเกาะได้
นี่รีกันใหม่เหรอเนี่ย
เย็นมีสติมีสติ
เออ
สี่ครับนักกีฬาทั้งสี่
สติสวยสวย
อุ้ย เอาดี
พยายามหลบนิดนึง
เฮ้ยดวง
พยายามหลบนิดนึง
เฮ้ย
น้ำเงิน
เออพยายามหลบ
เฮ้ย
สายคลาสสิกจริงครับ
หลบแล้วสวนเออหลบแล้วสวนหลบแล้วสวน อย่างนี้ถือว่าดีมีสติมีสติมีสติ
ยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
วินนานวินนานอย่าหนียาวอย่าหนียาวอย่าหนียาว
เอา
อย่าหนียาวอะไรเกิดอะไรขึ้นครับสู้เลย
อันนี้เกิดอะไรขึ้น
แต่ต้องสู้ต้องสู้ มันต้องสู้ไปแล้วมันเป็นท่าล้อหลอก
ครับเป็นท่าล้อหลอกครับ
ปั๊มยาได้แล้วปั๊มยาได้แล้ว
เป็นเชิงใช่ไหมครับ
เป็นเชิงเชิงครับ
กอเกิดต้องปั๊มกอเกิดต้องปั๊มให้หมด
ยังไง
เออทีบ
เอาไง
แอนตัวเออเอา
เอาไง
เอา
เอา
สวย
เอาเอา
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอา เอา
เออเออย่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 อ
work step footwork step footwork
ก็
เออใจเย็นครับใจเย็นครับนี่นี่อันนี้อันนี้อะไรครับเนี่ย
ก่อหมดเขาบอกก่อหมดครับเขาบอกก่อหมด
เอาอันนี้อันนี้ต้องขอเพิ่มได้ไหมอาติในระหว่างการแทง
มันมัน
ไม่ได้
อ่าสู้ไปเลยครับสู้ไปเลยครับสู้ไปเลยสู้ไปเลย
ต้องต่อครับต้องต่อ
สู้ไปเลยครับต้องรับต่อเราสู้ไปเลยครับสู้ไปเลย
ไม่เป็นข้อครหาครับ
ใช่ครับ
เออใช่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 
มันเป็นระหว่างวินนะผมว่ามัน
เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับสู้เลยครับถ้าคุณไหวอ่ะต่อยเขาคุณก็ทำเกาะเขาหมดได้เหมือนกันแล้วเกาะคุณไหวอ่ะ
เอาเออดิก็เอาดิก็เอาดิก็เอาดิเอาดิเอาดิ
ลบเลย
โอ้ยโดนโอ้โหไม่ไหวอ่ะ
อันนี้ผมมองว่าถ้ามีเกาะนี่สูสีครับอาติ
สี่ศูนย์เงา
อันนี้เตอร์ก่อยเขาหน่อยฮะ
แต่ผมมองว่าถ้าถ้าเขามีเกาะอันนี้สูสีครับนี่ขนาดเขาไม่มีเกาะยังสูสีนะครับพี่เปา
อยู่แต่ที่อะไรตรงคนเยอะตัวที่
เออใจเย็นครับใจเย็น
โอ้ย
บับได้เขาชนะเขาบับได้เขาบับได้เขาชนะเขาบับได้เขาเขาเขาคู่กรณีเขาคู่กรณี
ไม่ได้ไม่ได้ใจเย็นครับครับผมครับผม
เพื่อนเอาเท่าไหร่เพื่อนเอาอะไรเท่าไหร่
ครับผม
เพื่อนเอา
เขาไม่ได้ห้ามครับผมทีซีต้องเติมครับ
ยาปั๊มสามเกาะเอ่อเกาะสาม
สวยเพื่อนสวยสวย
พี่ใส่เกาะตลอด
มึงมึงมีมึงมีใช่ไหมเกาะ
เออเออ
เออ
แพ้ไม่เป็นไร
เออได้อยู่ได้อยู่อีกนิดอีกหน่อยอีกนิดอีกหน่อยขาด
กูพูดก็ไม่ได้สัตว์
นี่ขาดอีกนิด
กูพูดเยอะก็ไม่ได้
พยายามเออเก่งโคตรเก่งจริง
สู้ๆครับสู้ๆสู้ๆสู้ๆโอเค
ถึงครึ่งก่อนแล้วค่อยปั๊มอะไรอย่างเงี้ยพยายามเลี้ยงจะได้กล่องมีเกาะเล่นได้อ่ะ
มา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 เต็มที่เต็มที่มา
วิสุดท้ายนะ มาวิสุดท้ายแล้วครับวิสุดท้ายแล้วครับราวที่ห้าแล้วครับ
เคี้ยไว้ก่อนเลยสองกูกูโดนสองหัวจัดไอสัตว์
ครับสามสองหนึ่งเริ่ม
มันมีสุดท้ายได้ไงตีแล้วถ้าสีชมพูก็ตีขึ้นมาล่ะ
ก็นับต่อไง
ต้องแข่งต่อ
ใครได้ห้าก่อน
ห้าห้าแต้มไง
แล้ววินสุดท้ายได้ไงตีพูดวินสุดท้าย
ห้าแต้มไงห้าแต้มไงห้าแต้มไง
เออ
ห้าแต้มห้าแต้มไงก็บอก
เฮ้ย
ห้าแต้มไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจะอะไรอีก
เฮ้ยเฮ้ย
ก็ใส่ก่อนแล้วไงหลบแล้ว
ใส่ใส่ดิโอ้ยเฮ้ย
หลบแล้วใส่ก่อนแล้วไงหลบแล้วไง
โอ้ย
อีกทีนึงไงทำไมกระโดดหลบอีกหนึ่งที
จังหวะนี้
เหมือนจะโดนจะไม่โดนเอาดิ
ตาม
วิ่งหนีไปก่อน
ไม่ไม่ยอม
เฮ้ย
ตามติดติด
ติดลำหลบหน่อยเออหลบ
โอ้ย
ปั๊มยาหน่อยเออเออใส่กรอบสวย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ใช้พื้นที่
เอาไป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 
ประโยชน์จัด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเซเซ
เออหลบติดลำติดลำ
ยังไงยังไง
ติดลำอ่ะมันสวนไม่ได้มันติดลำมาแหละ
เออมันดีหนีก่อนสิ
มันสวนไม่ค่อยได้มันติดไม่ได้แป๊บนึง
คือผิวมาก
แป๊บนึงนาฏศิลป์มันขึ้นรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเขาคงบอกรอแป๊บนึงนี่ไงมาแล้วนะมาแล้วนะ
มาแล้วไงมาแล้วไงมาแล้วไงเอามาแล้วไงมาแล้วไงเอาไงเอาไงเอาเออ
โอ้โหจังหวะนี้ครับ
พูดเยอะก็ไม่ได้เอ้ยโอ้
เขามีสิทธิ์ไงเขาบัฟกันไง อ่ากรรมการให้น้ำไก่หน่อยฮะกรรมการให้น้ำไก่นะฮะไก่ทั้งสองฝั่งฮะไก่
เติมเติมของครับบอกทีซีครับเติมของแล้วบอกทีซีแล้วบอกทีซีแล้วครับ
ต้องการต้องการ
ทีซีเติมของหน่อยครับเติมของหน่อยครับเติมเกาะเติม
เอาแล้วมาแล้วฮะเติมไฟหน่อยฮะ
เดี๋ยวให้ทีซี
เดี๋ยวทีซีเขาไปเอาไม่อยู่ทีซีไม่เอา
เอ่อขาดเกาะสาม
มันยิง
กับยาปั๊ม
สี่หนึ่ง
กูเชียร์ใครก็ได้
แต่วันนี้ไม่ได้กินไข่ต้ม
โดนทีสองทีกดหลบเลย
ผมว่าถ้าเกิดตามเรื่อยๆเนี่ย
ไม่เมื่อกี้ยาปั๊มมันยาไม่ลงอ่ะปั๊มยาไม่ลง
กดดันแล้วนะ
ไม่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 
สี่สองสี่สามอ่ะตีคิดดูดิ
แล้วแล้วของของครบยังครับของครบยังครับครบยังครับ
ยังครับขาดเกาะกับยาครับ
แป๊บนึงครับ
ลุ้นนะน่าลุ้นน่าลุ้น
ใช่ผมว่าน่าน่าน่ามีสิทธิ์
โอ้ยอันนี้
อาตีครับตรงนี้อันอันทางนู้นยังไม่ได้เกาะกับยานะครับทางนู้นนะครับชมพูครับ
ไปเอาครับ
โอเคครับเดี๋ยวรอนะ
เลยครับให้น้ำไก่เลยครับ
โอ้แต่เมื่อกี้ชมพูผิวมากครับตีผิว
ทีซีฝากทางนู้นด้วยนะครับ อ๋อทีซีไม่ใช่ทีซีเฮีย
ประชาชนจะมาตี
อ่าใช่ใช่ใช่โอเคครับผม
อะไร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 
โอเคใช่ใช่ใช่เอาเอาเหรอเอาเหรอโอเคโอเคเอาเหรอ ของส่วนตัวก่อนทีซีครับโอเคโอเค แล้วแล้วฝั่งนี้ใครช่วยครับเดี๋ยวโอช่วยไหมโอเอาตังค์โอไหม
ไม่ไม่ไม่ครับอาติครับผมผมผมรับผิดชอบเองครับ
โอเคโอเคโอเคครับ
เดี๋ยวผมรับผิดชอบ
ก็ไม่ค่อยจะมี
โอมีสองหมื่น
ก็ไม่ค่อยจะมี ตังค์ไม่จะมีแต่ใจ support จัง
เออเอามา สี่ต่อหนึ่งนะราวที่หก ราวที่หก จบไม่ลงคงต้องเพลีย มาถ้าพร้อมแล้วนับสามสองหนึ่งเริ่ม
มาแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มาแล้วจังหวะนี้แทงยาวเข้าไปอุ้ยแทงอุ้ยเฮ้ยทำไมให้หมัดหมัดมายังไงหมัดมายังไงยังไง หมัดมายังไงหมัดมาได้ยังไงเฮ้ยเฮ้ยเปลี่ยนไหลอุ้ยเอาดิเอาดิหน่วงด้วย
แต่น้ำเงิน
เอา
น้ำเงินเป็นต่อ
ไม่ไหวแล้วนะมันไม่ไหวแล้วนะ
หนีออกก่อนไหมหนีออกก่อนไหม
เอานี่ฮะ
เอา
ไม่ขอหนีไม่ขอหนีเพราะมันไม่ทำแล้วครั้งที่แล้วมันมันเลยต้องหนีเฮ้ยอย่า
ไม่อุ้ยโอ้โหเรียบร้อย
จบเลยครับ
และจบไปแล้วครับผมจบแล้วครับผม It's over ครับ
โอ้โห
จบไปเรียบร้อย
สุดยอดครับเพื่อน
ชนะไปครับผมยินดีด้วย
ครับ
ยินดีด้วยครับหมวกขาวครับผม
ไม่ไม่ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับ
เก่งเก่งมาครับเก่งมาครับ
ผมเหรอ
สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ
ผม ผมนี่ไงนี่ไงแก้ข่าวให้มันเหมือนกันเนี่ย
โอเคครับมาเดี๋ยวเดี๋ยวคุณมารวมกันตรงกลางนิดนึงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยแยกให้กำลังใจกันนะมานี่ฮะมานี่ฮะ
เจ้าอีกแล้วอ่ะ
ไอไอไอเตเตเต
คุณขาวมายืนตรงกลางหน่อยฮะ อ่าเดี๋ยวอันนี้อันนี้แค่จบจบแล้วนะหมายถึงว่าตรงนี้
ลองลอง
คุณชมพูครับ
ลองคุยก่อนไหมลองคุยก่อนไหม
ไม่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 คุยไม่คุยไม่คุยอันนี้ผมบอกไป
อ่ะ ตามใจ
ผมบอกไปชัดเจนแล้ว
ตามใจ ตามใจตามใจตามใจ
ชุดชมพูครับคุณชุดชมพูครับมาหน่อยครับคุณชมพูครับขอรบกวนนิดนึงอาจจะบอกให้คุณทั้งหมวกขาวและชุดชมพูชุดชมพูรับทราบนะว่านี่คือส่วนหนึ่งของการต่อสู้ของคุณสองคน นี่แค่ส่วนหนึ่งยังไม่จบ ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุด นี่คือจุดเริ่มต้น คุณจะไปต่อคุณเจอกันที่ไหน คุณจะตีกันเรื่องของคุณเต็มที่ แต่ขออย่างเดียว ของเดียวรักษากฎระเบียบกันด้วยแค่นั้นพอ โอเคไหมฮะ
ก็แล้วเรียนคุณตี
จะบัฟจะอะไรก็เต็มที่ ต่อจากนี้ขอให้คุณโชคดี แล้วก็จำอย่าให้มามาดวลกันต่อหน้าสาธารณชนอีกนะ โอเคไหมมันกดดันโอเคไหมผมรู้ว่าคุณกดดันแล้วคุณคงไม่มานี่แล้วไปต่างฝ่ายต่างแยกเลยครับ เจอกันที่ไหนก็บัฟกระดาษกันเหมือนเดิม
อ่ะเดี๋ยวให้ค่านักกีฬาก่อนครับค่านักกีฬาก่อนครับเรียกอะไรครับ
ไว้ค่านักกีฬา
เฮ้ย
นักนักกีฬาทั้งสองฝั่งครับนักกีฬาทั้งสองฝั่งครับ
เอ้าไปยังไงแทงใครแล้ว
คุณค่อยๆไปจูค่อยไปให้ไอ้นี่เลย
คุณคุณเขาให้ค่าน้ำชา
ทำอะไรไม่ถูก
ฉีดแล้ว
ไปพักกูนอน
ไม่เอา
เฮีย